4 นะครับ มวลอากาศของโลก มวลอากาศคือกลุ่มอากาศขนาดใหญ่ที่มีคุณสมบัติทางอุตุนิยมวิทยาเหมือนหรือใกล้เคียงกันได้แก่ ความชื้น อุณหภูมิ ความกดอากาศ และลักษณะการเคลื่อนตัว มวลอากาศมักมีคุณสมบัติทางอากาศที่เหมือนกับพื้นผิวของที่อากาศนั้นสัมผัสอยู่นะครับ เราก็จะไปรู้จักมวลอากาศกันมากขึ้นนะครับ มวลอากาศนะครับ ก็คือจะแบ่งย่อยๆเป็นก็คือ 1 แนวปะทะอากาศคือ แนวเขตแบ่งระหว่างมวลอากาศ 2 ชนิด มีสมบัติแตกต่างกันอย่างชัดเจน สมบัติมวลอากาศที่แตกต่างกันคือ ความหนาแน่น อุณหภูมิ ความชื้น ทิศทางลม แนวปะทะอากาศที่สำคัญนะครับ ก็คือแนวปะทะอากาศร้อนและแนวปะทะอากาศเย็นนะครับ 2 นะครับ แนวปะทะอากาศร้อน ส่วนใหญ่มักจะเป็นมวลอากาศร้อนเคลื่อนที่เข้าหามวลอากาศเย็น และไต่ขึ้นอยู่เหนือมวลอากาศเย็น มีความลาดชันและแนวปะทะน้อย จะเกิดฝนตกกระจายนะครับ เป็นบริเวณกว้าง ส่วนแนวปะทะอากาศเย็นนะครับ ก็จะเป็นแนวปะทะอากาศที่มีมวลอากาศเย็น ซึ่งมีความหนาแน่นสูง เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ดันมวลความร้อนที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ขึ้นไปอยู่ชั้นบนของมวลอากาศเย็น แนวลาดชันปะทะสูงคือลาดชันมาก เกิดฝนตกหนักเป็นแห่งๆครับ